สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ SHERLOCK ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ทำ quest วัวกัน เพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่า ผมนี่ ขาดกล่องวัวอีก1กล่องนั่นเอง จะครบ100กล่อง ขาดอีก1กล่องเพื่อที่จะเอาไปแลก หมวกวัวกับ NPC นี่นะถ้าใครสะสมมาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> NPC คนนี้ ผิด นี่นะมันต้องใช้100กล่อง ก็ไอ้ quest วัวเนี่ยมันมาตั้งแต่ patch ไหนแล้วเราก็ไม่รู้นะ นานมากแล้วประมาณ 3-4 เดือนแล้ว นั่นแหละ ก็ผมก็ไม่ได้เก็บกล่องวัวมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าคนเก็บมาทุกวันเป็นประจำตลอด ก็น่าจะครบตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วแล้วผมไม่ได้ลงมาเข้าเกมมาอาทิตย์หนึ่ง เลยช้าไปหน่อย โอเคก็เดี๋ยววันนี้จะมา ลงกัน ซึ่ง quest นี้ผมก็รับมาแล้วนะนี่นะ quest รับได้ที่คนนี้นะ NPC คนนี้ ผมก็รับมาแล้วผมกดใช้บัตรไปแล้วนะบัตรวัวกดใช้ไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาลงกันด้วยเซต overload นะ โอเค ดูเลย เพื่อกล่องนมอีก1กล่อง จะได้ครบ100กล่อง ผ่านไปผ่านไปไปฆ่าตัวนู้นนี่กัน นี่ฆ่าตัวนี้ เอาเปิดสิ เอา แปลกๆ โอ้ย เฮ้ยแหลกแหลก เดินวัวลมแป๊บตั้งหลักก่อน โอ้ยกว่าจะฆ่าได้ยากลำบาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาแลกกัน ว่าจะได้ status อะไร มาลุ้นกัน โอเค เดี๋ยว ส่ง quest ก่อน นี่ได้กล่องมาอีกหนึ่งกล่อง เย่ครบแล้ว100 วัน100กล่อง เอ้ยอะไรวะนี่แลกที่ NPC คนนี้นะ เอาละ สาธุขอให้ได้ status ดีๆหน่อย Hit SP อะไรก็ได้ Special ไม่เอากิฟอะไรนะ นี่นะใช้100กล่อง1 2 แลกมา โอเค เอาละมาลุ้น status กัน เฮ้ย ขอให้ได้ดีๆ เย็ดเค แจมว่า ฮิตคิ SP โหดอยู่โหดอยู่ ถ้าข้างล่างเป็นสเปซ อะไรวะ กัน E จะจำกว่านี้ <laughs> จะ perfect กว่านี้ แต่ก็แค่นี้ก็โอเคแล้ว ของฟรีเนาะเอาอะไรมาก ใส่ให้ดูกัน ไหนดูเซน่ารักไหม น่ารักไหมใส่ถอดดู โอ้ยโคตรเท่ โคตรน่ารัก โอ้โหน่ารักมาก มีหูด้วย ถ้าใส่ พร้อมกับ ชุดวัวนี่นะ น่าจะน่ารักยิ่ง น่ารักมากกว่าเดิม <laughs> เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบ การ ลง เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย